ยันฮีวิตามินวอเตอร์โดยบริษัทยันฮีวิตามินวอเตอร์จำกัดผู้นำตลาดเครื่องดื่มวิตามินเจ้าแรกในไทย จัดกิจกรรมจับรางวัลมอบโชคคืนกำไรแก่ผู้บริโภคจากแคมเปญพิเศษ ยันฮีวิตามินวอเตอร์ แจกหนักจัดเต็มทั่วไทย สุขภาพดีทุกพื้นที่ ดื่มแล้วดีมีสิทธิ์ลุ้นรางวัล แจกรถยนต์ Honda City 1.0 Turbo S CVT มูลค่า 579,500 บาท พร้อมทองคำหนัก 1 บาท 30 รางวัล และของรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย รวมมูลค่าของรางวัลกว่า 3 ล้านบาท พร้อมยืนยันความสำเร็จเจ้าแห่งแบรนด์เครื่องดื่มวิตามิน กับรางวัลเครื่องดื่มวิตามินอันดับหนึ่งในใจผู้บริโภค
ก็งานวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ก็ งานลุ้นชิงโชคเพื่อคืนกำไรให้แก่ผู้บริโภคเนี่ยก็ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามนะครับ โดย ผู้ที่เข้าร่วมส่งฉลากเข้ามาลุ้นชิงโชคเนี่ยก็เกือบล้านนะครับ ไฮไลท์ของงานวันนี้ก็คือเราคืนกำไรผู้บริโภคโดยที่มีของรางวัลต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ iPhone แล้วก็ทอง แล้วก็มีการให้น้ำดื่มทานตลอดปี passion ของตัวองค์กรเองนะครับคือมุ่งเน้นสุขภาพของผู้บริโภคเป็นหลัก นะครับเรานำแก่น ตรงนี้ความใส่ใจความห่วงใยผู้บริโภคนำมาพัฒนาเป็นธุรกิจ เพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพให้แก่ผู้บริโภคครับ มีครับเรา ในทางการผลิตเองเนี่ยและทีมวิจัยและพัฒนามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์แล้วก็เพื่อทำให้สุขภาพของผู้บริโภคดีขึ้นสืบเนื่องจากแคมเปญต่างๆนานาที่เคยออกมาเนี่ยถ้าแคมเปญปัจจุบัน อย่างการชิงโชคเนี่ยตอบโจทย์เนี่ยทางผู้บริหารเองก็พิจารณาว่าในภายภาคหน้าเนี่ยก็จะมีแคมเปญแบบนี้มอบความสุขและกำไรคืนสู่ผู้บริโภคอีกครับครับผมก็ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้บริโภคทุกท่านก็ ฝากยันฮีวิตามินวอเตอร์ไว้ในถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ประจำบ้านเพื่อสุขภาพของทุกท่านแล้วก็ถ้ามีแคมเปญดีๆอย่างนี้ผมขอเชิญชวนเข้าร่วมนะครับทางเราก็จะมีพิจารณาการปรับเปลี่ยน ของรางวัลเพื่อ ต้องการความต้องการของผู้บริโภคมากขึ้น
ค่ะก็คือว่าเราได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากค่ะจากแคมเปญนี้แล้วเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะที่ดื่มน้ำยันฮีวิตามินวอเตอร์แล้วท่านผู้ชมทุกท่านก็คือว่า ไม่ต้องเสียใจไปสำหรับรางวัลนี้ถ้าสมมติไม่ได้รางวัลรอติดตามแคมเปญหน้ายันฮีวิตามินวอเตอร์มั่นใจว่าเราจะมีกิจกรรมดีๆมอบคืนกำไรให้กับท่านผู้บริโภคทุกท่านแน่นอนค่ะ
ปัจจุบันยันฮีวิตามินวอเตอร์จากข้อมูลในตลาดเราเป็นอันดับหนึ่ง ในใจของผู้บริโภคนะครับ ส่วนทางด้านการตลาดนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีข้อมูลที่ชัดเจนออกมาอีกทีหนึ่ง ครับผม